สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่อง THAI ENT ของเรานะครับจะมาแนะนำซีรีส์ดีๆนะครับให้ได้ดูให้ได้ติดตามกันนะครับสำหรับซีรีส์จาก iQIYI นะครับเรื่อง Lost นั่นเองโอ้โหมีคนพูดถึงกันมากว่าดีมากน่าดูมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆกันอีกด้วยนะครับซึ่งในส่วนของซีรีส์จาก iQIYI เรื่อง Lost จากฝั่งเกาหลีเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงวัย สี่สิบ นะครับที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างนะครับกับผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ที่กลัวว่าเขาจะทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างด้วยเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งนอกจากนะครับอีบูจองนะครับซึ่งนำแสดงโดยจอนโดยอนจะเป็นนักเขียนสาวใหญ่วัย สี่สิบ ปีที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเธอก็ได้มีการเกิดเหตุการณ์ครับที่ทำให้เธอเนี่ยแท้งลูกนะครับและก็ต้องลาออกจากงานประจำและก็ไปทำงานเป็นแม่บ้านพาร์ทไทม์ซึ่งเธอพยายามหาเหตุผลนะครับที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวคือว่าอยากจะฆ่าตัวตายว่าอย่างนั้นแหละแต่ในขณะที่อีคังแจนะครับนำแสดงโดยรยูจุนยอนนะครับชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับผู้มีอาชีพขายบริการนะครับที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไปสู่หนทางความสำเร็จแต่ดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยนะครับกลับทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอนาคตข้างหน้าของเขาช่างดูมืดมนซะเหลือเกินนะครับแล้วก็ไม่มีทางเป็นอย่างที่เขาฝันได้เลยเขาและเธอนะครับจึงต้องมาเยียวยาบาดแผลให้กันและกันนั่นเองซึ่งโอ้โหชื่อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยนะครับนั่นก็คือว่า Human Disqualification No Longer Human แล้วก็ Lost นะครับเป็นซีรีส์แนวดราม่าเมโลดราม่านะครับกำกับการแสดงโดย Hur Jin-ho นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง The Present มาก่อนนะครับส่วนคนเขียนบทก็คือคิมจีฮเยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีผลงานการเขียนบทภาพยนตร์อย่าง My Love My Bride นะครับซึ่งก็มีทั้งหมด สิบหก ตอนด้วยกันนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องก็จะมีพิกบยองอึนนะครับรับบทโดยจองซูนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นสามีของบูจองที่ทำงานเป็นหัวหน้าในแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างสรรพสินค้าร่วมด้วยคิมฮโยจินนะครับรับบทโดยขยองอึนครับเป็นแฟนเก่าของจองซูนะครับซึ่งแต่งงานแล้วกับสามีที่มีฐานะครับแต่ว่าสามีเนี่ยป่วยนอนไม่ได้สติอยู่ที่โรงพยาบาลและเธอก็คอยดูแลสามีมาเป็นเวลาหลายปีด้วยแต่ละคนมีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีเหตุนะครับให้ต้องมาเจอเจอกันนะครับผมแล้วก็ มีเรื่องราวที่โอลวนโอลหม่านเกิดขึ้นกันอย่างแน่นอนโดยผู้กำกับ Hur Jin-ho นะครับเป็นผู้กำกับสายภาพยนตร์ชื่อดังที่มาชิมลางกำกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกครับซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีผลงานอย่างมากเลยนะครับที่เรารู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็น Christmas in August นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด April Snow ในปี สองพันห้า แล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับโดยซีรีส์แรกของเขาเนี่ยได้กำกับร่วมกับผู้กำกับพัคฮงซูนะครับซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ร่วมกับเขาจากเรื่อง Forbidden Dream ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองในซีรีส์เรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการนำนักแสดงนะครับที่เป็นนักแสดงจากภาพยนตร์ชื่อดังนะครับอย่างจอนโดยอนและก็รยูจุนยอนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงภาพยนตร์ชื่อดังทั้งคู่นะครับได้มีการมาจับลงซีรีส์นะครับจึงเป็นอะไรที่น่าติดตามมากเป็นพิเศษนะครับรวมถึงยังได้ผู้กำกับสายภาพยนตร์มากำกับบวกกับนักเขียนบทที่มาจากสายภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันซึ่งต้องบอกเลยว่าในต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศเกาหลีเนี่ยภาพยนตร์เป็นอะไรที่ทำเงินและก็โด่งดังมากๆยิ่งโดยเฉพาะนักแสดงที่แสดงภาพยนตร์ก็จะเป็นอะไรที่โด่งดังและก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับในส่วนของซีรีส์ Lost นั้นนะครับก็เป็นซีรีส์ที่สร้างขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ สิบ ปีของช่อง เจ ที บี ซี นะครับจึงเป็นการรวมความพิเศษหลายๆอย่างอย่างที่บอกกันมานั่นเองสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับในส่วนของ Lost นะครับรับรองว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับก็ไปติดตามกันได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับหรือว่าทางเว็บไซต์ iQIYI กันได้เลยขอบคุณข้อมูลจาก iQIYI ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบที่อยากจะให้เราได้มีการแนะนำซีรีส์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์จากฝั่งเกาหลีซีรีส์จีนซีรีส์ไทยซีรีส์ฝรั่งนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้มีซีรีส์อะไรดีๆน่าติดตามออกมาใหม่ก็จะเอามาแนะนำให้กับทุกคนได้ติดตามกันครับวันนี้ทีมงานไทยเอ็นลาไปก่อนสวัสดีครับ